นี่นะครับ วันนี้มานกใหม่มาลอง ตัวหนึ่งอยู่ต้นพุ่งนี้นะครับ ตัวหนึ่งอยู่พุ่งใหญ่ข้างล่าง คูกันแล้วก็เงียบไป ตามที่คิดนี่ว่าน่าจะติดนะครับ แต่มองไม่เห็น ลองดูว่าเป็นยังไงจะพาไปดู เป็นนกใหม่ไม่เคยออกเลย เมื่อกี้ได้ยินคูกันนะครับ คูกันหลายเที่ยวแล้ว ตัวหนึ่งอยู่ต้นนี้นะครับ ติดหรือเปล่า คูกันตั้งนาน น่าจะเรียบร้อยนะครับ กี้เห็นเหมือนว่าดิ้นอยู่ อ้าว เรียบร้อยจริงๆ ติดแล้วนะครับ เชลยตัวแรก นกใหม่ออกครั้งแรก กะเอามาลองติดนกเลย กลัวนกต่อผมจะเสีย เป็นนกใหม่ นี่นะครับ กลางพะเนียดพอดี นี่นะครับ เห็นไหมครับ โผล่หัวอยู่นิดเดียว เดี๋ยวผมจะเอาลงมาให้ดูนะครับ นี่นะครับ นกใหม่ นกใหม่ นกใหม่เชลยตัวแรก เอามาออกครั้งแรกด้วย กะว่ามาลองมาติด <laughs> ก็ถือว่าโชคดีไป อันนี้เป็นป่าเป็นเขานะครับ จอดรถอยู่ข้างบน ตัวหนึ่งอยู่พุ่งนี้นะครับ นกใหม่เหมือนกัน